ครับผมรัก Family Pool Day นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตนะวิธีขั้นตอนการถอดเก็บนะครับผมพับเก็บตัวสระน้ำ INTEX รุ่น Metal Frame อันนี้เป็นรุ่นใหญ่สุด 4.5 เมตรนะครับผมก็คือ ส่วนใหญ่ลูกค้าของเรานะก็จะ กางนะครับผมเฉพาะหน้าร้อนนะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับผมแล้วก็ถ้านะครับผมหมดหน้าร้อนแล้วก็จะพับเก็บนะครับผมเดี๋ยวปีหน้าหน้าร้อนก็จะมากางใหม่นะทีเนี้ยวิธีการนะขั้นตอนการพับเก็บเนี่ยครับผมลูกค้าก็ถามเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวคลิปนี้ก็เลยจะมาทำนะครับผมคลิปนะครับผมขั้นตอนการถอดการเก็บนะอย่างถูกต้องนะให้ดูว่าทำยังไงนะถึงจะรักษาตัวสระน้ำ INTEX เนี่ยของเราเนี่ยให้อยู่ได้นานๆแล้วก็ใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับผมเป็น 4-5 ปีได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับผมอันเนี้ยตอนนี้น้ำเต็มสระอยู่นะครับผมน้ำเต็มสระอยู่เราจะเอาน้ำออกจากสระยังไงก่อนนะฮะอ่ะมาเลยนะครับตัวสระน้ำของเรา INTEX เนี่ยรุ่น Metal Frame สีน้ำเงินเนี่ย รูที่ปล่อยน้ำออกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมจะอยู่ ด้าน กว้างนะด้านกว้างจะมีรูหนึ่งนะที่จะมีตัวนะครับ เนี่ยปล่อยน้ำออกอยู่ตรงนี้นะฮะนี่นะวิธีการนะครับก็หมุนนะครับผม ตรงนี้เกลียวนี่มันจะเป็นเกลียวนะครับ สังเกตหมุนแล้วมันยังไม่ออกนะมันต้องดันข้างในด้วยมันจะมีจุกข้างในด้วยโดยใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะแถมมาให้ในกล่องของสระน้ำนะครับจะเป็นตัวปล่อยน้ำออกแล้วก็สามารถเสียบสายยางนะครับผมซึ่ง เวลานะครับผมไม่อยากให้มันเลอะตรงนี้นะก็เสียบสายยางแล้วเอาไปปล่อยไกลๆที่อื่นได้ท่อระบายน้ำก็ได้นะฮะหรือว่าไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำรดน้ำต้นไม้เท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าคลอรีนในสระเยอะเนี่ย ต้นไม้อาจจะตายได้นะครับ เสียบเข้าไปเลยแบบนี้มันจะเป็นเกลียวนะ ดันเข้าไปก่อนนะดัน เนี่ยฮะอุ้ยแรงเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็หมุนเข้าไป ครับผมนี่ฮะถ้าปล่อยอย่างนี้เลยมันก็จะเลอะตรงนี้แต่ว่า ตรงปลายเนี่ยสามารถเอาสายยางนะมาต่อได้นะถ้าไม่อยากให้เลอะตรงนี้ นะครับ ถ้าปล่อยน้ำตรงนี้นะอาจจะใช้เวลาสักประมาณ น่าจะนานหน่อย สักครึ่งวันประมาณ <laughs> เหมือนกับเติมน้ำนะประมาณ 4-5 ชั่วโมงเลย มีตัวช่วยตัวหนึ่งนะที่อยากให้ออกน้ำเร็วๆนะครับผมของ INTEX เขามีไดโวนะเดี๋ยวพาไปชมเดี๋ยวให้ช่างเอาไดโวของ INTEX มานะปล่อยน้ำออกนะครับ หรือว่าใครมีบ้านไหนมีไดโวแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยไดโวตัวแรงแบบนี้ก็ได้นะ นะครับผมแต่ว่ามันจะใหญ่หนักหน่อยนะฮะ เอาของ INTEX ไปก็ได้นะของ INTEX เขามีไดโวตัวนี้นี่ครับ นี่นะฮะ ใช้งานก็ง่ายมากนะก็แค่เสียบปลั๊กก็จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ต่อท่อไปแค่นี้นะฮะมันก็จะดูดออกละ นะครับเสียบปลั๊กเลยนะ รอให้น้ำออกหมดนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าทำยังไงต่อนะแต่ยังไม่เก็บนะน้ำออกหมดแล้วยังไม่เก็บนะเดี๋ยวมีขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอชมนะครับ
ตอนระหว่างที่จะเอาน้ำออกนะครับผมเราก็มาทำการเช็ดนะเช็ดตัวสระก่อนนะเช็ดทั้งข้างนอกข้างในนะครับอันนี้เช็ดข้างนอกก่อนเช็ดขาด้วยนะเช็ดผ้าใบด้วย กำลังเอาน้ำออกเนี่ยก็เอาสกอตไบรท์จะดีที่สุดนะครับผมเช็ดทำความสะอาดด้านในสระด้วยนะครับนี่นะฮะอันนี้ช่างก็กำลังเอาน้ำออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ จะพับสระละนะครับพับสระละตอนนี้ถอดนะครับผมตัวคานสระออกก่อนมันจะมีสลักแบบนี้นะครับผมนะ ที่ตรงข้อต่อพลาสติกกับตัวเหล็กนะครับแล้วก็ตรงมุมด้วยนะครับเสร็จแล้วปุ๊บถอดขาสระออกขาสระมันจะมี2ชิ้นแบบนี้นะครับให้ถอดออกจากกันเลยแล้วก็ถอดออกจากตัวตีนสระข้างล่างด้วยนะครับ เสร็จแล้วถอดคานข้างบนนะครับค่อยๆถอดทีละอันมันจะเป็นท่อนนะครับเหมือนกับตอนที่เราประกอบเลยนะจะเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะออกให้หมดเลยนะครับผม แต่อย่าลืมเอาสลักออกก่อนนะครับถ้าไม่เอาสลักออกมันจะถอดตัวแท่งนี้ไม่ได้ถ้า ตัวสระนะครับเราตั้งกลางแจ้งเนี่ยเราตั้งไว้นานๆนะมันอาจจะติดกับตัวเหล็กนิดนึงนะอย่างนี้นะครับก็ให้ทำการนะขยับขยับคลี่ๆนิดนึงนะหรือเอาน้ำฉีดเข้าไปก็ได้นะครับมันก็จะ ทำให้ออกง่ายขึ้นนะ นะครับเห็นไหมฮะมันจะติดตัวผ้าใบเนี่ยจะติดกับตัวเหล็กนิดนึงนะครับแต่ว่าออกได้นะไม่ยากครับเนี่ยช่างก็ ทำการเอาออกนะครับทีละอันแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับผมตัวเหล็กนะฮะเดี๋ยวเราเอาออกเสร็จเนี่ยให้เช็ดความสะอาดนะครับผมตากแดดให้แห้งนะทั้งตัวผ้าใบด้วยอันเนี้ยเรากำลังจะพับผ้าใบนะแล้วก็เอาไปตากนะเดี๋ยวไปตากตรงที่มีแดดนะเพราะตอนนี้ที่เราตั้งสระเนี่ยมันอยู่ใต้หลังคานะครับเดี๋ยวมันจะไม่แห้งนะ เดี๋ยวก่อนที่เอาไปตากเช็ดทำความสะอาดอีกสักรอบหนึ่งนะนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะ เวลาเอามากางเล่นนะครับอีกรอบหนึ่งเนี่ยอีกทีหนึ่งเนี่ยจะได้แบบสระเหมือนใหม่เอี่ยมเลยนะฮะนี่เช็ดไว้ก่อนดีกว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเก็บไปเลยแบบสกปรกไปเนี่ยครับคราบอาจจะฝังลึกนะเช็ดออกได้ยากนะทางที่ดีเนี่ยเราเช็ดก่อนเลยทำความสะอาดก่อนเลยนะก่อนจะพับเก็บนะอันนี้ยังไม่เก็บนะอันนี้เราจะย้าย นะตัวผ้าใบเนี่ยไปตากนะข้างหน้าร้านของเราก่อนที่เป็นสนามหญ้าที่มันโดนแดดนะครับโดนแดดแบบจัดๆเลยนะฮะนี่เอาไปละยกคนเดียวได้เลยนะเนี่ยครับตัวผ้าใบเนี่ย สำคัญเนี่ยอย่าลากนะครับผมให้ยกเอานะเพราะว่าเวลาลากเนี่ยบนพื้นปูนหรือพื้นอะไรก็ช่างเนี่ยอาจจะทำให้สระรั่วได้นะครับ แน่เนี่ยมากางละ กางเลยตรงสนามหญ้านี่แหละนะ ตากแดดทั้งข้างนอกข้างในเลยอันนี้เราคลี่ ตากด้านในก่อนนะเมื่อกี้เช็ดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังแบบไม่แห้งสนิทนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรานะตัวขาสระเอามาด้วยนะนี่เอามาหมดเลยนะตัวมุมคาน ตัวขาโครงเหล็กอะไรเนี่ยเอาไปตากให้หมดเลยนะให้มันแห้งสนิทนะครับเพราะว่าตัวเหล็กเนี่ย มันเป็นนะครับข้างในเนี่ยนะครับมันไม่ได้พ่นกันสนิมมานะครับถ้ามันชื้นแล้วเก็บเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นสนิมได้นะอายุการใช้งานอาจจะสั้นลงเราเอามาตากดีกว่านะครับตากให้หมดเลยนะนี่นะครับ เอาไปทุกชิ้นเลยนะตากทุกชิ้นเลยแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะ อย่า ลืมชิ้นส่วนไหนไว้นะ <laughs> เดี๋ยวมาประกอบอีกทีเนี่ยของขาดนะมันจะประกอบไม่ได้นะครับนี่อย่าลืมนะเก็บมาให้หมดนะฮะนี่นะ นะครับเนี่ยคนเดียวก็ทำได้นะครับคนเดียวก็สามารถเก็บสระ พับสระนะทำความสะอาดสระได้นี่เราใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ ครึ่งชั่วโมงมั้งนะครับแต่ว่าไม่รวมเอาน้ำออกนะเอาน้ำออกอาจจะนานหน่อยอาจจะเป็นชั่วโมงนะครับ นี่นะตัวมุมตัวข้อต่อพลาสติกเนี่ย เอามาตากด้วยนะทำความสะอาดตากให้หมดนะเนี่ยครับ นี่นะครับเอาไปตากให้หมดนะ เรียงไว้เลยนะฮะเรียงแบบนี้ไว้เลยนะครับผมนะฮะ เนี่ยครับแดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวตากกลางแจ้งดีกว่านะให้มันแดดจัดๆให้โดนลมโดนแดดให้มันแห้งสนิทนะก่อนจะพับเก็บนะ เนี่ยเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เออ
ตัวโครงเหล็กนี่เช็ดแค่ข้างนอกก็พอนะข้างในแบบตากให้แห้งก็พอนะครับ
แป๊บแป๊บพี่ปอแป๊บ
ตัวผ้าใบมาเช็ดอีกทีนึง เหมือนรู้สึกว่า อาจจะแห้งไม่ทันใจนะมีชื้นบ้างเดี๋ยวเรามาเช็ด ก่อนอีกรอบหนึ่งดีกว่านะนี่ช่างก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ก่อนที่จะพับเก็บนะพับเก็บ พับก็ตามแนวนะที่เขาพับมาเลยนะตอนที่เรากางสระมันจะมีแนวก็คือพับด้านยาวเข้ามาก่อนแบบนี้นะครับ ให้มันมาชนกันนะให้มันมาทับกันนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ค่อยพับนะด้านกว้างนะหัวสระกับท้ายสระเนี่ยเข้าหากันนะครับ เข้าหากันแบบนี้ก่อนนะหัวสระกับท้ายสระนะครับ นะฮะยังไม่สะอาดพอเอาเช็ดอีกรอบนะครับ นะครับ โอเค พับหัวสระท้ายสระมาแล้วก็พับครึ่งหนึ่งด้านยาวเนี่ยทบครึ่งเลยนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็ค่อยๆพับฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะพับให้มันมา ชนกันนะครับพับ อันนี้จะพับเก็บละนะตอนนี้จะพับเก็บแล้วนะครับ ช่างของเรานี่ก็ขยันเช็ดจริงๆนะเอาให้สะอาดเอี่ยมเลยนะครับ พับเข้ามาแบบนี้นะครับผมนะใครจะพับเล็กกว่านี้ก็ได้นะหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยตัวกล่องที่เก็บเนี่ยต้องใส่ได้พอดีแล้วก็ปิดให้สนิทนะครับ นี่ใส่กล่องแบบนี้นะหากล่องมาใส่แล้วก็ปิดให้สนิทนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ขาสระมุมสระอื่นๆเนี่ยครับก็เก็บแยกกล่องไว้ดีกว่านะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนการพับเก็บสระง่ายๆแบบนี้นะครับ